นี่คือการ์ดจอ Intel Arc B580 Battlemage จอมเวทแห่งการต่อสู้ รอบนี้เนี่ยเขาจะมาทวงบัลลังก์การ์ดจอ gaming ได้หรือเปล่า แล้วจะเป็นสายการ์ดจอทำงานที่เทพกว่าเดิมแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวการ์ดจอ Intel นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเขาออกมาครั้งแรกเนี่ยช่วงโควิดนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าการ์ดจอแต่ละค่ายเนี่ยราคาค่อนข้างสูงแล้วก็แพงมากๆนะครับ กับการ์ดจอแบรนด์อื่นๆที่เรียกว่าราคาทะลุโลกเพราะว่าเอาไปขุดบิตคอยน์กันหมดแล้วนะครับ ซึ่ง Intel เนี่ยเขาออกการ์ดจอได้ถูกจังหวะมาก แต่ณเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่า Intel เนี่ยยังคงเป็นมือใหม่สำหรับคนที่ทำการ์ดจออยู่นะครับทำให้ตอนนั้นที่ Intel ออกมาเนี่ยตัว driver ตอนนั้นเนี่ยก็ยังค่อนข้างขลุกขลิกมีปัญหาอยู่โดยเฉพาะการที่เอาไป run กับตัวเกมเก่าๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าตั้งแต่โควิดในปี 2122 ช่วงนั้นนะครับจนมาถึงปี 24 นะวันนี้เนี่ย driver Intel มีการอัปเดตออกมาตลอดเวลานะครับ แก้ไขบั๊กที่เอาไป run กับพวก DirectX เก่านะครับทำให้การ์ดจอแรงมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้เราได้มาเรียบร้อยนี่คือการ์ดจอ Intel Arc B580 นะครับมันคือการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ Battlemage นะครับในที่สุดเนี่ยโอ้โห มาเรียบร้อยสักทีหลังจากที่แบบเราอยู่กับ Intel Series A มานานมากรอบนี้มา Series B นะครับแปลว่าตัวต่อไปเนี่ยผมเดาได้เลย เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน A B C D E F G H I J ไปเรื่อยๆนะครับก็ตัวนี้เป็นการ์ดจอที่ออกแบบมาสำหรับ gaming ก็ได้ทำงานก็ดีนะครับ แต่แน่นอน Intel เนี่ยมักจะไปทางสายที่เป็นทำงานมากกว่านะครับวันนี้เนี่ยเราได้ตัวที่เป็นแบบการ์ดจอ reference นะครับเป็นตัว limited edition เลยซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะมีเปิดตัวมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว B570 ที่มันจะเป็นตัว XE Core นะครับมีทั้งหมด 18 core ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว B580 เนี่ยจะมีตัว XE Core ทั้งหมด 20 core ด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นตัว 20 core เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ด้านหลังของตัวกล่องเนี่ยเขียนไว้เลยครับ Play Create Generate นะครับ หมายความว่า Play คือ Play เล่นเกมนะครับ Create คือสร้างสรรค์ตัดต่อเอาไปใช้ทำงานนะครับ แล้วก็ Generate มันสามารถประมวลผล AI อะไรบ้าๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นเลยว่า AI Power Performance นะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัว AI Engine นะครับ Real Time Ray Tracing ใครที่บอกว่า เฮ้ย Ray Tracing เนี่ยมันมีแค่การ์ดจอค่ายเขียวหรือเปล่า นี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Ray Tracing เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Powerful Content Creator นะครับ เป็น Dual Media Engine with AV1 Codec Support การ์ดจอตัวนี้รองรับโค้ดที่เป็น AV1 นะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นสายทำงานเนี่ยจะรู้กันดีว่าตัว AV1 เนี่ยกินพลังงานค่อนข้างสูง แล้วก็หาการ์ดจอแรงๆยาก แต่ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวบอก minimum system requirement นะครับเขาก็จะมีการบอกไว้เลยว่าต้องการ CPU ที่เป็น Intel Generation ที่ 10 ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าสมมติเป็นตัว Ryzen เนี่ยขอที่มันเป็นรหัส 3000 Series นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว power supply เนี่ยมันจะใช้หัวแบบปกติ แล้วก็ขอ recommend ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 600 วัตต์ด้วยกัน เอาจริงๆ การ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันกินไฟจริงนะครับอยู่ที่ประมาณแค่ 190 วัตต์เท่านั้นนะแล้วก็ในส่วนของตัวแรมตัวเครื่องเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับ8 กิกแต่ถ้าเอาให้ดีเนี่ยก็ 16 กิกจะดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Windows นะครับรองรับทั้ง Windows 10 แล้วก็ Windows 11 อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนิดนึงดีกว่า ตรงนี้นะครับซีลมันจะดูเท่นิดนึงเขาจะไม่ได้อยู่ซีลด้านข้างอะไรเยอะแยะมากมาย เขาจะมีตัวนี้ครับเป็นซีลที่กันแกะอันนี้เราแกะเรียบร้อย พอคุณกรีดซีลเสร็จปุ๊บคุณจะสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้ครับเอ๊ะเท่เลย และดูตัวกล่องกับด้านหน้าคล้ายกันนะครับ Intel Arc เปิดกล่องออกมาครับปั๊บคุณจะเจอกับผ้าชิ้นหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเขามีแถมมาให้นี่คือผ้าที่เอาไว้เช็ดการ์ดจอได้เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับแล้วมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่พอสมควรอ่ะเรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลย Let's Play ด้านบนตัวนี้เนี่ยมันจะมีชุดกระดาษอยู่ 1 ชุดนะครับตัวนี้ถ้าคุณแกะออกมาเนี่ยแล้วคุณเอามานั่งพับนั่งต่อนั่งแกะนั่งแงะนะครับคุณจะได้แท่นการ์ดจอเท่ๆอย่างนี้ครับนี่คือการ์ดจอที่เรานั่งต่อกันมานะครับเป็นตัว Intel Arc พร้อมกับตัวแท่นใส่เข้าไปนี่เป็นไงมีของเล่นมีของแถมแถมมาให้ภายในกล่องนะครับก็เอาไว้ตั้งโชว์อะไรต่างๆได้ด้วยอยู่ 1 ชิ้นนะครับแล้วก็ภายในกล่องตัวนี้จะมีตัวการ์ดนะครับอ่ะหยิบออกมาสักนิดนึงแล้วกัน สวยเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันครับตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับมันจะไม่ได้เป็นตัวเทพตัวแรงที่มันจะต้อง heatsink หนาโหดเหี้ยมอะไรกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นแค่ 2 พัดลมเท่านั้น ซึ่งตัวพัดลมตัวนี้นะครับถ้าเราลองมองดูดีๆเนี่ยตัวใบพัดเขาจะไม่ได้มาเป็นเส้นตรงแล้วไม่ได้มาเป็นเส้น curve ทีเดียวจบนะครับมันจะเป็น curve ไปด้านซ้ายแล้วก็ curve ไปด้านขวานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวใบกรอบพัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะมีที่เอาไว้เพิ่มตัว pressure ลมไว้อยู่นะครับดังนั้นการระบายความร้อนเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่มีปัญหาอยู่น่าจะใช้งานได้นะครับในส่วนของตัว heatsink มีการทำสีดำมาให้นะครับแล้วก็ถ้าเราลองสังเกตดูยุคนี้นะครับการ์ดจอเนี่ยตัวด้านหลังตรงนี้นะครับที่มันไม่ได้เป็นตัวแผ่น PCB อ่ะเขาจะมีการเจาะช่องเอาไว้ทั้งหมดทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกสไตล์กันหมดแล้ว เนื่องจากว่ามันช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พัดลมที่มันมีลมผ่านจากตัว heatsink ตัวนี้ไปเนี่ยมันจะไปเป่าในส่วนของตัวช่องแรมได้ด้วยนะครับทำให้การระบายความร้อนแรมเนี่ยมีประสิทธิภาพด้วยอันนี้ก็มีทำมาให้นะครับด้านหลังของตัวการ์ดจอหรือว่าตรงตูดการ์ดจะมีรูนะครับที่เอาไว้ขันน็อตยึดเผื่อใครที่จะ modify ทำในส่วนของตัวจุดยึดที่ค้ำการ์ดจอมีมาให้ แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับการ์ดจอตัวนี้ยังคงเป็นรูปแบบของ 8 pin PCIe อยู่ยังไม่ได้ใช้ตัวเทคโนโลยีที่มันเป็น 12 pin หรือว่าตัว 16 pin นั่นเองนะครับก็ยังเป็นหัวเก่าสามารถใช้กับ power supply ตัวเก่าได้ ด้านหลังตรงนี้ backplate มีเขียนโลโก้ Intel Arc B580 เอาไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อพอร์ตต่างๆ มีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Display Port นะครับทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็จะมีในส่วนของตัว HDMI port อีก 1 พอร์ตนะครับก็เป็นช่องที่เอาไว้สำหรับเสียบต่อออกจอต่างๆนะครับก็แน่นอนตัวการ์ดไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาเข้ากับ Test Bed นะครับผมมี Test Bed เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโดย Test Bed วันนี้ที่ผมจะใช้งานนะครับจะใช้กับตัวเมนบอร์ดตัว ASRock Z890 นะครับที่เป็นตัว OCF นะครับที่เป็น OC Formula Taichi เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว CPU Intel Core Ultra 9 285K นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัว RAM G.Skill นะครับและก็จะลง Windows 11 เอาไว้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราใช้ชุดน้ำ3ตอนเพื่อระบายความร้อน CPU เพื่อให้เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็น Intel ทั้งเซ็ตนะครับก็ ประกอบติดตั้งลงไปเสร็จหน้าตาจะได้ตามนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำการ test ทดสอบดูสเปคการ์ดตัวนี้กันว่าเป็นอย่างไรไปชมกันครับ สเปคในการทดสอบวันนี้นะครับ เราจะเอารุ่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU ที่ใช้ตัว Intel Core Ultra 9 285K นะครับ เป็น 8P Core 16E Core 24 Thread เนาะซึ่งตัวนี้ผมใช้เมนบอร์ดที่เป็น Z890 เลย แล้วก็ RAM bus 8,248 กิกส่วนตัวที่เราสำคัญเนี่ยก็คือการ์ดจอ การ์ดจอจะเป็นตัว B580 แต่ตัวโปรแกรม GPU-Z เนี่ยมันยังไม่อัปเดตยังไม่สามารถอ่านค่าใด ๆ ได้นะอันนี้ก็ต้องติดเอาไว้ก่อนเนาะแต่อย่างที่บอกครับการ์ดจอตัวนี้แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงความแรงเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปลองดูผล test เอาดีกว่านะครับผมยังไม่อยาก spoil เยอะอ่ะเราไปลองดู driver ของ Intel Arc นิดนึงนะครับตัวนี้เขาก็จะมีการอัปเดต driver ผ่านตัวหน้าซอฟต์แวร์เลย ซึ่งรอบนี้เท่าที่ผมได้ลองเล่นมา driver ผมยังไม่เจอ bug ยังไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดเปิดเกมอะไรต่างๆโอเคหมดดีกว่ารอบที่แล้วที่เปิดตัว Arc Series ตัวแรกมานั้นคือแบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมสามารถ add เข้ามาได้นะครับ ตัว performance สามารถปรับแต่งดูอะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยเซตประสิทธิภาพ performance ต่างๆ อยากจะดูอุณหภูมิการกินฟง การกินไฟ การกินแรม หรือว่าอยากจะ overclock การ์ดจอตรงนี้สามารถเซตได้นะครับในส่วน display สามารถตั้งค่าออกต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูความแรงกันครับ หลายคนอยากจะเห็นหน้าต่างนี้ ปึ้ม นี่คือคะแนน 3D Mark Fire Strike นะครับ ได้ถึง 28,518 แต้ม ความแรงการ์ดตัวนี้เนี่ย ถ้าเราดูผ่านโปรแกรม Fire Strike ก็น่าจะอยู่เทียบเท่ากับประมาณ RTX 4060 Ti ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ อยู่เกือบเกือบ 4060 Ti เราไปดูผล test อื่นกันต่อกัน ในส่วนของ Time Spy ครับ จะอยู่ที่ 15,192 แต้มครับ ในส่วนของตัว Port Royal นะครับ ได้ที่ 7,863 แต้ม และ Speedway เนี่ยอยู่ที่ 2,427 แต้ม ส่วน Steel Nomad นะครับได้ที่ 3,065 แต้ม ก็เรียกได้ว่าแรงใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูอย่างเช่นตัว PC Mark 10 ถ้าสมมุติใส่การ์ดตัวนี้เข้าไปในระบบนี้เนี่ย ได้คะแนนทะลุ 9,000 มาเลยนะครับ อยู่ที่ 9,157 แต้มด้วยกัน ค่อนข้างแรงมาก เดี๋ยวเราไปลอง test การทำงานอย่างโปรแกรมตัดต่อก่อนที่จะไปเล่นเกมกันครับไป มาลองดูงานตัดต่อกันบ้างนะครับ ซึ่งผมต้องบอกตรงๆว่าพอเป็นการ์ดจอตัว Intel Arc เนี่ย มันได้กิตติศักดิ์ในเรื่องของการทำงานมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ที่แบบมันจะช่วย run ช่วย encode ช่วยอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนตรงนี้ทิ้งเอาไว้ให้ดูด้วยนะครับว่าการทำงานการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยจริงอย่างที่เขาโม้ไว้ไหมสำหรับตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะมีทั้ง AI Boost จะมีทั้งในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ เราจะเห็นว่าลากไปปุ๊บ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 อ่ะกด play ปั๊บเล่นได้แบบ real time นะครับไปปุ๊บกด play ไปปุ๊บกด play ไปปุ๊บกด play เนี่ย real time แบบ real time จริงๆ ใช้คำพูดว่า real time แบบโคตร real time นะมาปุ๊บแล้วก็กด play เล่นได้ทันที การ์ดจอจะมีการทำงานเห็นไหมครับเนี่ยดูดิ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำงานตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตัว decode การถอดรหัสการอะไรต่างๆ มีทำทั้งหมดเลย อันนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ render เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ Internet Ctrl A แล้วก็ Ctrl M เตรียม render ลองดูกัน เป็น Match Source X264 ตามที่เราใช้ประจำนะครับ ลอง Export กันดูว่า การ์ดจอ CPU ทำการ render เนี่ยช่วยขนาดไหนป่ะเรามาดูในเรื่องการ render ตอนนี้ก็ optimize เวลามาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแอบตกใจเหมือนกันนะครับ ความแรงเทียบเท่า 4060 4060 Ti แต่การ render นี่ไม่ใช่ 4060 4060 Ti เลยนะ ไปประมาณ 4070 ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก เพราะว่าเวลาที่ render เนี่ยการ์ดจอจะมีผลมากและการ์ดจอ Intel เนี่ยเก่งในเรื่องโค้ดพวกนี้อยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าดูดิ run ไป 70 80 90 นะครับ แล้วก็เวลาการ render คลิป 4K ตัวนี้เนี่ยเปิดมาตอนแรกอยู่ 30 กว่านาที พอ Optimize ไป Optimize มา 2 นาที ก็อยู่ที่ประมาณ 40 กว่านาทีบวกลบ ดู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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห ลงมาฮวบฮาบ 30 กว่านาทีด้วยนะ กับคลิป 4K ความยาว 13 นาที อันนี้คือโคตรแรงเลยนะครับ ใช้คำพูดว่าแรงมาก หรือมันแรงประมาณ 4070 เลยวะเนี่ย 4070 Super ได้เลยนะ ถ้าสมมติเรื่องการทำงานไม่ธรรมดาจริงสำหรับการ์ด Intel Arc ก็ถ้าใครบอกว่าอยากจะได้คอมตัดต่อ คอมทำงาน คอม render แล้วไม่อยากเสียตังค์ซื้อการ์ดจอราคาแพงในระดับแบบ 2-3 หมื่นบาท ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นเนี่ยแหละได้ความแรงแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ได้ทดสอบการทำงานอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไปลองการเล่นเกมกันดูว่า เฮ้ย ไอ้การ์ดที่มันทำงานเจ๋งๆ การ์ดทำงานเทพๆเนี่ย การเล่นเกมของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันไป ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test เกม Wukong กันนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่กินสเปคโหดเลยนะครับ อันนี้เราจะปรับเป็น Full HD Borderless นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย เราจะใช้เป็น FSR ไม่ใช่ XeSS นะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีในส่วนของตัว Frame Gen จะให้รู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ การ์ด Intel เนี้ยก็ใช้ FSR ได้นะครับ แล้วก็ Super Resolution จะตั้งไว้ที่ 65 นะครับ กราฟิก Preset Setting สูงสุดเป็นแบบ Very High เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าการ์ดใบนี้จะไหวไหมกับเกม Wukong ครับผม เปิดมาครับ100เฟรม90 เฟรม แล้วก็มีบางช่วงที่ตกไป 60 70 นะครับผมก็ช่วงตรงนี้ผมรู้สึกว่าพอมันมี texture อะไรต่างๆ เยอะๆเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของตัว frame time ที่เพิ่มขึ้นมา ตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะต้องรอ driver optimize อีกสักพักหนึ่ง น่าจะออกมาดีมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่า driver ตัวนี้มันแย่ขนาดแบบเหมือนกับตอน Intel ตอนแรกไหมที่แบบเล่นแล้วมีเด้งบ้างเล่นที่มี crash บ้างอันเนี้ยไม่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวเจอพวกฉาก texture เยอะๆ มันจะมี frame time เพิ่มขึ้นมาจะไม่เรียบแล้ว แต่พอตรงไหนที่ไม่ได้มี texture เยอะๆนะครับ มันจะค่อนข้างนิ่งมากเนี่ย เดี๋ยวพอพ้นฉากต้นไม้ตรงนี้ไปปุ๊บ กราฟมันจะเริ่มดีขึ้นเห็นไหม millisec จะค่อยๆเริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงก็ได้อยู่ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของ average frame กันนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของการกินไฟ 80 กว่าวัตต์ครับ และความร้อนอยู่ที่ 57 องศาเท่านั้นไม่ได้ร้อนเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีในเรื่องของการกินไฟแล้วก็ความร้อน แต่เราไปลองดู average frame กันครับ มาเรียบร้อยครับ average frame rate ตัวนี้จะอยู่ที่ 75 frame rate ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปลองดูเกมต่อไปกันบ้างดีกว่าป่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกับเกม Forza Horizon 5 กันนะครับ เกมนี้ก็ปรับเป็น Full HD เหมือนกันนะครับ แล้วว่าในส่วนของตัว Setting FSR กับ XeSS เนี่ย เกมนี้เราจะไม่ใช้ FSR แล้วเนื่องจากว่ามันไม่มี Frame Gen เราจะมาลอง XeSS ของ Intel กันนะครับ ก็จะปรับเป็น Quality ไว้นะครับ แล้วเรามาลองดูในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ ปรับ Setting เป็นแบบ Extreme ลอง Benchmark ดูกันครับป่ะ โอ้โห เกมนี้พูดตรงๆนะครับ พอเป็น XeSS ที่แบบเขาเรียกว่าน่าจะสูสีค่ายอื่นแล้วกัน frame rate ทำออกมา 100 เฟรม แรงมากนะครับ อันนี้แรงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว frame time เงี้ยจะไม่ได้สูงเหมือนกับตัวเกม Wukong นะครับ จะอยู่แค่ประมาณ 9 millisec 10 millisec ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินไฟของการ์ดจอตัวนี้ ผมยังคงยืนยันว่าค่อนข้างประหยัดไฟจริงๆ ตามด้านหลังกล่องที่เขาเขียนเคลมไว้ว่า power supply แค่ 600 วัตต์ก็เพียงพอ เพราะว่าการ์ดจอดูดิครับ สดแค่ 93 วัตต์ พอมันกินไฟน้อยความร้อนมันก็น้อยตามครับ 59 องศาเท่านั้น การ์ดจอนี่วิ่งเกือบ 3 gig นะครับ run 99%ตลอดเวลา โอ้โห 111 เฟรม เกมนี้ดูมีลุ้นมากว่าแบบความแรงนี่ ต้องรอดู average frame ผมไม่มั่นใจว่าจะตบ 4060 หรือ 4060 Ti ได้ ก็เดี๋ยวข้ามไปดู average frame กันดีกว่าปะ ได้ที่ 105 frame rate นะครับ ก็ถ้าให้พูดเทียบความแรงกับ 4060 เนี่ย ตัวนี้แรงกว่านิดๆนะครับ แต่อย่าลืมนะว่า 4060 เขาก็จะมีในส่วนของตัว frame gen นะครับผม แต่อันเนี้ยไม่ได้เปิด frame gen ได้ 105 เฟรมก็ถือว่าแรง แต่ว่าอาจจะยังไม่เทียบเท่ากับตัว 4060 Ti ถือว่าทำออกมาได้ดีจริง รอบนี้ Intel มาแดงจริงมาดีจริงนะครับ ในส่วนของตัวความแรงสำหรับเกม ก็Wukong อาจจะไม่ประทับใจสักเท่าไหร่ แต่ Forza Horizon 5 นี่ถือว่ามาดี เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกันปะ อ่ะเรามาลองเกม Call of Duty Black Ops 6 กันดีกว่า เกมนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะปรับแบบเหี้ยมโหด แล้วก็ใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยเพราะว่ามันเป็นเกมรุ่นใหม่แล้วนะครับ อันนี้เราจะปรับเป็นแบบ Full HD นะครับ Quality ตัวนี้เนี่ยเราจะปรับให้เป็นรูปแบบ Extreme ก็คือสูงสุดนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Intel XeSS นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะ setting เป็นแบบ Quality ก็คือเน้นสวยงาม แต่ตัวนี้มันพิเศษนิดนึง เราใช้ XeSS ของ Intel ได้ แล้วเราก็สามารถใช้ตัว FSR 3 นะที่มันเป็นตัว Frame Gen เนี่ยในตัวเกมร่วมกับตัว Intel XeSS ได้ด้วย เราก็จะเปิดไว้นะฮะตรงนี้ก็ Intel แล้วก็ใช้ตัว Frame Gen 3 เปิดเอาไว้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับเนี่ย confirm ใช้งานได้ไปดู benchmark กันปะ เปิดมาครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 74 frame rate ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ตอนแรกเนี่ยที่test Wukong เกมแรกผมนี่ใจเสียเลยนะว่าแบบ เฮ้ย frame time มันจะย่ำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็สรุปคือเป็นแค่เกม Wukong อยู่เกมเดียวนะ อย่าง Call of Duty Black Ops 6 เนี้ยก็ frame time ค่อนข้างนิ่งนะครับ ค่อนข้างเรียบ แล้วก็frame rate ก็ค่อนข้างเรียบ ดูเป็นแบบเกมปกติดีนะครับเนี่ยเออไม่ได้เป็นแบบยึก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 เหมือนกับตัว Wukong นะครับ ส่วน frame rate 80 90 100 เฟรม โอ้โห 120 เฟรมแล้ว ว้าใช้ได้เว้ย และการ์ดจอดูกินไฟน้อยมากอ่ะ คือแบบรอบนี้ Intel เหมือนปีนี้ Intel เป็นปีที่แบบ Optimize ในเรื่องของการกินไฟมากๆ Core Ultra ก็ประหยัดไฟ ตัวการ์ดจอตัวนี้ก็ประหยัดไฟ ความร้อนก็เรียกว่าน้อยมากนะ CPU 50 กว่าองศา GPU ก็ 50 กว่าองศา เย็นอะไรกันขนาดนี้ แล้วลองดู average frame ล่อไปซะ 97 frame rate สำหรับ Call of Duty Black Ops 6 นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราใช้ XeSS ที่เซตเป็น Quality แล้วก็ใช้ FSR 3 ที่เปิด Frame Gen ก็จะได้ frame rate ประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ๆสำหรับการ์ดจอ Intel ตัวนี้ เพราะว่าราคาแค่แบบ 9,000 กว่าบาทอะซึ่งถ้าสมมติหัก voucher ก็เหลืออยู่ 8,000 กว่าๆก็คุ้มดีนะครับตัวนี้ ลองมาดูเกมแนว e-sport อย่างเช่น PUBG กันบ้างนะครับ Full Screen Full HD ปรับกราฟิก Ultra สูงสุดทั้งหมด ก็เรียกได้ว่าสามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับ 150 frame rate 120 เฟรม ใครที่ต้องการแนว e-sport แล้วต้องการแบบปั่นเฟรมสูงๆ จริงๆ ก็ทำได้ ซึ่งอันเนี้ยเราปรับเป็นสูงสุดอยู่ใช่ไหม เราก็อาจจะแบบลองปรับ very low ดูครับ ไปครับ apply ตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดังหวังตามที่คิดนะเพราะว่าพอปรับ low ลงมาเนี่ยการ์ดจอมัน run จาก 99% เหลืออยู่ 76% frame rate ได้ที่ 150 เฟรม มันไม่ได้เป็นแบบปรับ low และเฟรมเยอะขึ้น อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละค่ายของการ์ดจอเลยนะ คือบางครั้งเขาก็ไม่ยอมปล่อยมาให้สุด แต่ตัวนี้คือไม่ยอมปล่อยมาสุดนะครับ มันจะได้เป็น frame rate ที่แบบเหมือนโดนล็อกไว้แถวๆ150 เฟรมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ถ้า เราปรับเป็น Ultra ตึงการ์ดจอมันก็จะ run เต็ม 100% ได้ประมาณนี้อันนี้ก็แปลกดีนะครับ147 เฟรม คือแทบไม่ต่างกันเลย ปรับ high ปรับ low frame rate เท่ากัน แต่ว่าการกินไฟลดลง เฮ้ย ได้ 200 แล้วอะเดี๋ยวได้ 200 เฟรม แต่ก็มันก็จะไม่ได้ไปสูงสุดอะไรขนาดนั้นนะ ก็ได้ frame rate เยอะขึ้นสำหรับในส่วนของตัว setting very low แต่ก็ไม่ได้แบบก้าวกระโดดไปเวอร์วังอ่ะแต่ก็เนี่ย 200 เฟรมอยู่นะครับ ก็ลองดูกับเกมแนว e-sport เดี๋ยวเราไปลองไอ้นี่กันอีกหนึ่งเกมดีกว่า Valorant ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดู Valorant กัน มาลองดู Valorant กันนะครับ อันนี้เราปรับ setting สูงสุดหมดเลยนะ Full Screen Full HD Graphic Quality สูงสุดนะครับ 400-500 เฟรมครับ <laughs> พอเป็นเกมแนว e-sport พวกนี้ก็คือยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ frame time 1.2 millisec 2 millisec อันนี้คือค่อนข้างต่ำมากนะครับ การ์ดจอก็อันนี้เหมือนกับ run ได้เต็มอ่ะ คือวิ่งไป 110 กว่าวัตต์เลยนะครับ แล้วก็ความร้อนการ์ดขึ้นมาเป็นประมาณ 61-64 องศาด้วยกันนะครับ frame rate 300-400 เฟรม ซึ่งแน่นอนคนที่เล่นเกมนี้เนี่ย หลายคนอาจจะไม่ได้ปรับกราฟิกคุณภาพสูงนะครับ ก็จะเน้น low เน้นเพิ่มเฟรม เน้นอะไรกันพวกนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ถ้าเกิดเราปรับแบบต่ำๆๆๆๆๆๆไปให้หมดนะครับ มันจะเป็นอย่างไรก็ 440 460 490 เฟรม นี่เล่นชิวๆแถมการ์ดจอนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลดลงมาด้วยเหลืออยู่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ๋อลืมไปตรงนี้เราจะต้องปรับ Multi-Thread Rendering ไว้นะครับ Render ไว้นะครับ เพื่อที่ให้มันเฟรมเยอะขึ้นนะครับ ก็เนี่ย 500-600 เฟรม นี่ นี่ โอ้โห เล่นได้แบบชิลมากสำหรับใครที่ต้องการสาย e-sport เปิดสุด 500-600 เฟรม การ์ดจอใบนี้ก็สามารถเล่นได้และที่สำคัญคือราคาดีจริงนะ เปิดมา 9,000 กว่าบาทได้ voucher ปุ๊บเหลืออยู่ 8,000 กว่านะครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ย หาแบบโปรอะไรต่างๆ ผมคิดว่าราคาอาจจะลง แล้วก็อาจจะรอดูพวกการ์ดจอแบรนด์ต่างๆนะครับที่เป็น third party เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นเรื่องราคาเหลือ 8,000 ต้นๆ ก็เป็นไปได้ ก็ได้เห็นความแรงของเจ้าตัว Intel Arc B580 กันไปแล้วนะครับ ผมบอกตรงว่าได้ลอง test ได้ลองจับอึ้งกับความแรงครับ แล้วก็ราคาคือผมเพิ่งได้ราคามาแบบฉิวเฉียดก่อนเปิดตัวก็คือ 9,400 บาทนะ แล้วก็ได้ voucher Central 500 บาท ก็เท่ากับว่าการ์ดใบนี้ก็ 8,900 นะครับ เพราะว่า voucher Central 500 มันก็คือ 500 บาทนั่นแหละ เราเอาไปขายต่อก็ได้เนาะ ก็ 8,900 กับประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าแรงกว่า 4060 เกือบจะ 4060 Ti แล้วแรมการ์ดตัวนี้มันได้ 12 กิกไง เพราะว่า 4060 มันจะเป็นแรมการ์ด 8 กิก ก็ได้ความแรงที่ค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนี้ผมกำลังสนใจว่าถ้าการ์ดจอที่มันเป็น third party ก็ ASRock Spark ดีไม่ดีอาจจะแบบ 8,100 8,200 หรือ 7,900 ถ้าได้ราคานะผมบอกได้เลยว่าตลาดแตกแน่นอน เพราะหนึ่งเลยตัว Intel Arc ตัวนี้กินไฟน้อยมากๆ แล้วสิ่งที่ประทับใจที่สุด ใครที่ต้องการประกอบคอมเอาไปทำคอมตัดต่อนะครับ ใช้ตัดต่อใช้ render คุณอยากจะได้ความแรงเทียบเท่าระดับ 4070 4070 Super แต่ตังค์ไม่ถึง 20,000 กว่าบาท ซื้อการ์ดจอใบนี้ไปเอาไปเสียบในคอมตัดต่อ โอ้โห มันช่วย render แบบกราฟนี่วิ่งแบบ8 90 90 8 90 และการประหยัดไฟด้วย แล้วก็แรงด้วย ส่วนในเรื่องการเล่นเกม เอาจริงๆ มันก็ยังไม่ได้แบบ 100%ทุกเกม เพราะว่าเท่าที่ผม test มาเนี่ย ก็จะเจอเกม Wukong นะครับที่กราฟมันอาจจะไม่เรียบ มันจะมี frame time ที่บางช่วงนะครับ ก็คือเหมือนกับต้องรอ driver ออกมาเพื่อให้รองรับในส่วนของตัวเกม Wukong มากขึ้น แต่ก็เจอแค่เกมเดียวนะ เพราะว่า test Forza มาสเปคดีมาก Black Ops 6 อันนี้แอบอึ้งเลย XeSS พร้อมทั้งเปิดตัว Frame Gen 3 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลอง test Valo อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแรงเลย ในส่วนของตัวเกม PUBG ก็เล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากรอบนี้ Intel ทำการบ้านมาดีมากหลังจากที่เปิด Arc รอบนั้นไป driver แอบแป๊กๆไปหน่อย แต่รอบนี้ driver ค่อนข้างที่แบบ แทบจะ complete 100%ซึ่ง driver วันนี้ที่ผมทำการทดสอบ มันยังไม่ใช่ driver เวอร์ชันเต็มที่เพื่อนๆกำลังจะดาวน์โหลดในวันที่แบบคลิปนี้ on ไปนะครับ ถ้าสมมติคลิปนี้ on ไป คุณไปซื้อการ์ดจอมา ก็อาจจะได้ driver เวอร์ชันเต็มแล้วก็อาจจะได้ผล test ที่ดีมากกว่านี้ก็ลองดูกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ XCVT ขอตัวไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้ ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะถามอะไรลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ